For det så fint ut.
Det räcker bara också. Tycker jag filmen
ทุกคน เอาเบรกทุกคนแล้วก็ไปห้องน้ำมีห้องน้ำตรงนี้
Yeah.
ครับ มันดีมาก
พักเที่ยง พาลูกไปกินเอแฮมเบอร์เกอร์ ขับรถอยู่ในสถานที่ที่จะสอบใบขับขี่นะประมาณสามชั่วโมงก่อนที่จะไปสอบจริง <laughs> เนาะทุกคนคือไปขับให้มันชินกับถนน เพราะว่าเราไม่เคยแบบไปขับรถตรงนั้นเลยไงทุกคน แล้วห่างจากจากบ้านเราไปไปที่ไปสถานที่สอบน่ะ มันหนึ่งชั่วโมงครึ่งทุกคน เอออเล็กก็ไปสอบใบขับขี่ตอนนี้พักเที่ยงกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อน
อืม
I think Alexander is finished now. Oh, you get it? You get the card?
Ja.
Oh, Alexander.
โอ้ ผ่านครับทุกคน
Wow. Now you have driving license.
ครับ
Oh, I must give you a hug, man. Oh.
ผ่านครับทุกคน
Yeah. You want to drive home or? No. Okay.
ทุกคน ผมผ่านทุกคน
Yeah, and I don't know why I'm driving.
<laughs> ใช่ จริงๆผมขับรถ เออผมขับรถได้ตอนนี้ ขับรถได้
Yeah, but you're driving three and a half hours today already.
ครับ อือฮึแต่ว่าผมได้อีกไหมผมขับรถได้ แล้วก็จะรอประมาณสองอาทิตย์หรือหนึ่งอาทิตย์ผมจะได้ใบขับขี่
Yes.
หิวข้าวแล้วยังไปไม่ถึงไหนเลย
ทำกับข้าว
เอ่อปิดเทอมหนึ่งอาทิตย์นี่สกินแต่เขาเนาะแม่ อยู่บ้านเนาะ
ใช่ ใช่
ใช่เหรอ วันนี้ได้อะไรกินนี่
เออไก่ทอดเกลือ
โอ้โหไก่ทอดเกลือ
ต้มยำน้ำข้น
ต้มยำอะไรอ่ะ อะไรล่ะเดี๋ยว ต้มยำอะไรน้ำข้น
มันชื่ออะไร
อ่ะต้มยำอะไรล่ะน้ำข้น มันชื่ออะไรล่ะเนี่ย
อ๋อต้มยำกุ้ง
อ่า ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
กับอะไรนะ
ทอดตัดใส่เอ้ยทอดเอ้ยไก่ทอดเกลือ
โอ้ยทุกคนนี่จ้าจีเห็ดต้มยำอ่าต้มยำกุ้งน้ำข้นเนาะทุกคนนี่เครื่องก็เอ่อพร้อมแล้วนี่ รอแต่นี่เอาน้ำซุปลูกชิ้นหมู มาทำเอ่อมาทำไอ้ต้มยำน้ำข้นเนาะทุกคน นี่จ้ะทุกคน อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบจ้ะเดี๋ยวเราเอาคลุกกับไก่ที่เรา น่องสะโพกไก่โอเคครับแม็กขอบคุณมาก น่องสะโพกน่องสะโพกไก่แร่เป็นแบบนี้นะทุกคนแล้วก็หมักด้วยเกลือกับพริกไทยป่นสองอย่างโอเคเดี๋ยวเราจะไปทอดไก่ก่อนจ้า ไก่คลุก ประมาณนี้จ้ะ ใส่หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น ทำง่ายๆแต่อร่อยมากไก่ไก่ทอดเกลือทุกคน เดี๋ยวไปทอดจ้า ทอดเลยจ้ะ น้ำมันเหลือแค่นี้ด้วยทุกคน น้ำมันหมดลืมซื้อน้ำมันได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น คนเดี๋ยวใส่เครื่องแกงลงไปอันนี้เป็นต้มยำ ต้มยำกุ้งนะยังไม่ได้ใส่พริกนะทุกคนเดี๋ยวต้มเครื่องนี้ก่อน Gratulerar med förkott! Yay!
ทุกคน
Hipp hipp hurra hurra! Hipp hipp hurra hurra! Gratulerar med förkott!
ขอบคุณครับ
Så jävla bra.
ผมสอบใบขับขี่ผ่านแล้วครับ ดีใจมาก
เอาก็บอกอยู่ว่ามันเม็ดสีแดงเนาะ
Maybe ซอบ
ทุกคนได้แล้วจ้ะ
สีแดง Det blir
นี่ไก่ทอดเกลือเราได้แล้วจ้า ใส่ น้ำพริกเผา ทุกคนเราใส่ ผงปรุงรส ลงไปในน้ำซุปนะ แล้วก็เครื่องเทศเอ้ยเครื่องแกงไม่ใช่เครื่อง เครื่องสมุนไพร แค่นั้นนะจ๊ะ อันนี้เป็นพริกเผา เราเลยยังไม่อยากใส่พริกเพราะว่าเดี๋ยวหนุ่มๆจะเผ็ดแต่ว่าก็จะใส่อยู่ เอาพริกสดใส่ อันนี้เป็นเห็ด วันนี้ได้เห็ดด้วย ก็ใส่ กุ้งลงไปจ้า ใส่เห็ดใส่กุ้งลงไป อันนี้มะเขือเทศของเรา เรายังไม่ใส่น้ำตรงน้ำตาลอะไรนะทุกคนเพราะว่าเรากลัวว่า เออ อะไรล่ะ น้ำพริกเผาเราจะ หวานไปแล้วนะทุกคนก็เลยยังไม่ใส่อะไรนะ หั่นพริกสดลงไปอันนี้มันเป็นพริกแช่แข็งอะทุกคน พริกแช่แข็ง
แม่ระวังน้ำมัน
มานี้ก่อน ได้แล้วใส่ผักชีโรยลงไปเลย นมข้นจืดใส่ลงไปเลยพอหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าใส่ลงไปเลย ต้มยำกุ้งเราก็ได้แล้ว ปิดไฟ ยังไม่ได้ชิมไม่เป็นไรไม่ต้องชิม ก็ว่าใส่มะนาวน้ำมะนาวลงไปพอหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่าแต่ก็พอแค่นี้ <laughs> ทุกคนต้มยำกุ้งน้ำข้นอร่อยนะคิดว่านะทุกคนนี่ มองไปเห็นตัวกุ้งดอกจ้ะแต่ก็ นี่แหละ <laughs> ทุกคน ไก่
Godkänner du så eller?
ไก่ อ่ะ ได้แล้วไป นะคะทุกคน <laughs> อเล็กยิ้มบ่หุบเลยจ้ะเพิ่นสอบใบขับขี่ผ่านแล้วเด้อจ้ะทุกคนจ๋านั่นล่ะ มื้อนี้ป๊าป๊าลางานหนึ่งวันเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวป๊าป๊าก็จะขับรถอีกสามชั่วโมงไปที่ทำงานเนาะไปไซต์งานเนาะทุกคน
Då hade jag varit borta tre timmar. Jag ska åka tre timmar nu.
อ๋อ
Ah, jag tror med, ah, I have been away five hours already.
อ๋อ
<laughs> I think you think say wrong first. Ah, but now it's snow, so I think it's gonna take
มี หิมะตกแล้วอ่ะทุกคน
three and a half, four hour. Three and a half, four hour now. Because it comes snow like this up there.
เอออาจจะสี่ ชั่วโมงเพราะว่ามีมีหิมะ
And all all night, so tomorrow gonna be like this. <laughs>
มีหิมะตกแล้วทุกคนโอเคให้ป๊าป๊ากินข้าวเดี๋ยวป๊าป๊าไปไซต์งานทุกคนจ๋า
Alltså.
ก็ ยินดีกับอเล็กด้วยดีใจที่อเล็กสอบผ่านแล้วเนาะได้ใบขับขี่แล้วทุกคนนั่นแหละก็
ไปกับ
เออ ก็ปิดเทอมหนึ่งอาทิตย์ปิดเรียนหนึ่งอาทิตย์พักผ่อนด้วยโอเค
Yeah,
ตักเลยลูกแมท
ก็
Ta, ta en, ta en kilo.
ตอนโรงแรมเปิดเหลืออีกหนึ่งอาทิตย์ผมจะได้ใบขับขี่มัน
อีกหนึ่งอาทิตย์จะได้ใบขับขี่
แล้วก็ผมดีใจมากเพราะว่ารูปที่ผมถ่าย
ดีมากเห รอเขาให้
Det är bara,
ดูไหมวันนั้นน่ะถ่ายเสร็จเขาให้ดูใช่ไหมเออ
det är bara snabbt. Och räkna.
ก็ดี
Det är som modell man som
โอ้โมเดลเลยเหรอ <laughs> รูปที่ถ่ายปิเออติดเออใบขับขี่แบบอย่างหล่อเลยใช่ไหม
Ja, det är som, som, som hår.
โอ้โห perfect เลยเหรอ
But
เอาไก่ดิอะ
it's no problem. He, he don't he don't need his license. He can drive anyway now. That's good.
อืมครับ
อืม
ผมขับรถตอนนี้ได้ไม่ต้องเพราะว่าผมมี
Kan du, kan du lägga på en kyckling på min?
มี ส่งอีเมลผม
เออกู เชนก็
Ta en liten.
คือ
Ja, det var liten. Bra.
เออในขณะที่รอใบขับขี่เราสามารถขับรถได้เออ
Today I sit and wait for him, and I go away. I think sitting there. No, I think he fixed it today.
Du føler sånn.
Yeah, he fixed it.
เออพ่อไปนั่งพ่อพ่อไปนั่งรอไงแม่ไม่ได้ไปด้วยไงวันนี้เพราะว่าออกออกออกต่างเมืองใช่ไหมทุกคนชั่วโมงชั่วโมงนิดนิดอ่ะชั่วเกือบชั่วโมงครึ่งอ่ะ
And I and I meet him. He drive with what they call what they call it the drive the the teacher.
เอาเลย ลูกเอาเลย เออ
Uh, I meet him
ครูสอนขับ
uh, when he come in. How it go for the boy? Oh, it go okay. Uh, you mean Alexander? I said yes. Goes very good. He's very happy.
เออ
<laughs> He say.
เออ
<laughs> Then he coming. Yeah.
เออเออ
<laughs>
เอาเอากุ้งกี่ตัวลูก
To.
สอง อืม พากันเป็นหวัดกันเห็นไหมปิดเทอมก็เป็นหวัดกันทั้งสองคนน่ะทุกคน เออ
Peka är fult.
เอาเลยลูกอเล็กเอาแมทกินเลยลูก คนกินจ้ะ
ไม่อยากไปที่ไหนพรุ่งนี้
<laughs> แม่ไม่อยากไปที่ไหน <laughs>
Kör oss till Gränby.
Ja.
<laughs> จะขับรถให้แม่นั่งเหรอ
Oh, wow.
ไก่ได้คนละน่องจ้ามีสี่ไก่ทอดเกลือ พ่อจะพูดอะไร
Today I sit with home when I go back home.
อืม
And now it's good. Shit weather now. But tomorrow when you go to Gränby or something, you can drive them. Yeah, that's right. Oh. <laughs> You're not thinking of that. You think you have a license and everything, but not about that. <laughs>
พ่อแม่อย่างนี้เลย
อืมต้มยำอร่อย สดชื่น ไก่คนละน่อง แมทธิวอ่ะ เป็นหวัด อืม เป็นเรื่องธรรมดาลูกเป็นหวัด อเล็กก็เหมือนกันเป็นหวัด
Jag tycker det smakar kyckling.
อื้อหือ
Oh, I like it, mamma. Soup.
ซุปอร่อย ร้อนๆ
Mm.
ทำแบบไม่ต้องชิมอ่ะ
Har du inte smakat på den?
อืม
Jag hatar det. Laga mat som är godare än vad någon annan gör när man smakar och lagar.
ไม่ได้ชิมมาชิมตอนนี้เลย นี่ทุกคน
ดีใจ
Yeah, but it's not fair. I, I can make food and I taste it and it's not good. And you not taste it, it tastes better.
เอ้า <laughs> ช่วยไม่ได้นี่
มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าแม่เป็นคนไทย
เพราะแม่เป็นคนไทย
อืม
เขาเรียกมันความเคยชินครับลูก ดูเยอเดนซัมมาซอกวาดอก
รู้แล้วครับ
เออดูเฟิร์นเลย มันใช้หัวใจในการทำแล้ว มันไม่ใช่แค่มือไงครับ
มันก็คนไทยมีหัวใจใหญ่มากครับ
<laughs> คนไทยมีหัวใจใหญ่มาก
อืม
มือสั่น
ทำอาหารอร่อยใช่ไหมคนไทยอ่ะ
อืม ก็ไม่ต้องชิม
<laughs> อะไรไม่ต้องพูด รู้ว่าตื่นเต้น <laughs> ดีใจด้วย อืม ตื่นเต้นดีใจเข้าใจเลย แม่ก็ดีใจ ที่อเล็กผ่านเพราะว่า <laughs> ถ้าไม่ผ่านนี่ค่าใช้จ่ายเยอะมากเลย <laughs> แต่ละครั้งเนี่ย เฉพาะถ้าถ้าสอบใบขับขี่อย่างเดียวนะ ไม่เกี่ยวกับที่ว่าเราไปเข้าคอร์สหรืออะไรนะ แค่ใบขับขี่ครั้งละ ถ้าคุณผ่านหรือไม่ผ่านก็ครั้งละหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้าโครนนะทุกคน อืม
ไม่ชิมไม่ชิมเห็ด
อืม กินเลยครับ เห็ดแมทธิวอร่อย มีอีกเนี่ย ตัวเองกินเห็ดอยู่ อร่อยปะ ได้กุ้งกี่ตัว ตักเอากี่ตัว
สอง
อืม สองตัวเองเหรอ
อืม
ชอบกินน้ำซุปมากกว่าใช่ปะ
ใช่
We've been all around Västerås today. <laughs>
อเล็ก
A lot of time we come and same, oh, we here again? <laughs>
อเล็กกับพ่ออ่ะ แม่บอกแม่มี plan ไว้ให้อเล็กใช่ไหม เพราะว่าเราไปไปสอบต่างเมือง คือเราไม่ เอ่อ เราไม่รู้เส้นทางถนนไงทุกคน เสร็จแล้วแม่ก็บอกอเล็กว่า ไปกับพ่อ ไปแต่เช้า เพราะว่าอเล็กอะมีสอบตอนบ่ายสองครึ่งใช่ไหม
สี่สิบห้า
บ่ายสองสี่สิบห้าทุกคน เมื่อเช้าไปแต่เช้าแล้วมีมันขับหนึ่งชั่วโมงครึ่งตามที่บอกอะทุกคน ขับไปก็ ไปขับวนอยู่ตรงนั้นตรงออฟฟิศที่ เอ่อ เป็นออฟฟิศที่จะสอบอะทุกคน
Kan du papper?
ให้มันรู้เส้นทางอะไปขับอยู่ประมาณสามสี่ชั่วโมงไหมอเล็ก
Yeah.
ประมาณ
We too. Then we
สี่ชั่วโมงป่ะพ่อ
then we eat food and then we go to shopping mall, go around a little bit because
อืม อ่า
that place we were before you and me, you know.
อ่า อืม
Alexander Shopmark.
อืม ก็ ไปอยู่นั่นอะทั้งวัน
I need to take a break, so we just walk around a little bit.
อืม
But I think you're driving two and a half hour before, three hour. You drive.
สามชั่วโมง
Then we go to shopping mall, then you're driving again.
อืม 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 ก็ดีแล้ว ผ่านสักที
แล้วก็เสร็จแล้วโทรหาแม่
เสร็จแล้วโทรหาแม่ <laughs> อืม เพราะว่า อืมสอบภาคทฤษฎีอ่ะเขาให้เวลากำหนดประมาณห้าเดือนใช่ไหมทุกคนอเล็กก็สอบผ่านมาตั้งนานแล้วไง แต่ด้วยเวลาที่เวลาที่เออ เราจองที่จะขับเอาใบขับขี่น่ะมันไม่มีเลยเวลามันเต็มหมดเลยทุกคนเต็ม เต็มหมดเลยแล้วเขาให้เดือน คือ เดือนหนึ่งอ่ะเขาจะมาอีกครั้งหนึ่งให้เราจองอย่างเงี้ย คือเดือนนี้ก็จะไปเดือนหน้าไม่ได้นะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยคือเดือนนี้ให้มันเต็มก่อนอย่างเงี้ยเขาก็จะปิดการจอง อะไรอย่างเงี้ยคือหาเวลาไม่ได้เลยอ่ะ เราก็คิดแล้วว่าอเล็กน่ะจะได้หรือเปล่าเพราะขับรอบรอบแรกอ่ะไม่ผ่าน เราก็คิดว่า โอ้ภาคทฤษฎีหมดเวลาแล้ว ก็เลยแบบลองไปต่างเมืองดูเอ้าขับรถชั่วโมงครึ่งลองไปดูซิ อย่างน้อยๆก็ก่อนที่ เทโอลิสการฝ่าดิ จะชูโอเคก็ให้อเล็กไปกับพ่อ <laughs> จองเวลาเรียบร้อย
ครับ ไม่เลยเจ็ดวัน
อืม
หนึ่งอาทิตย์
เหลือเจ็ดวันพอดีเลย
Tills min tid går ut.
När?
Det är sju dagar till.
Ja. Eh, Vad har du?
Det var
Fyra månader? Fem månader?
Fyra.
Fyra? Åh jävlar.
อ๋อมีสี่วันสี่สี่เดือนเองเหรอ
Mhm.
อืม คือภาคทฤษฎีสอบมาแล้วอ่ะ ต้องสอบเอาไปขับขี่ภายในสี่เดือนแล้วอเล็กเนี่ยสอบได้วันนี้พอดีทุกคนแล้วอีกหนึ่งอาทิตย์น่ะ ไอ เอ่อภาคทฤษฎีจะหมดอายุอ่ะทุกคน <laughs> อีกหนึ่งอาทิตย์
Uh, but but say he's he's driving car pretty good.
อืม
Ikke som meg, da, men men ganska, ganska.
And two months you have to start practice for him.
อีกสองเดือน
Oh.
อีกสองเดือนแมทธิวเริ่มอายุสิบหกปีพอดีอีกสองเดือนทุกคน ที่นี่เริ่ม เริ่มเข้าคอร์สได้ตอนอายุสิบหก
But you know, Alexander, when I what you call it with him, when he do something, he be uh, Nina.
อืม อืม อืม
But two people gonna fighting.
โอ้
Yeah.
โอ้ไม่มีใครงี่เง่าตรงนี้อ๋อไม่ใช่
ดูจะ fighting กับพ่อ
ถ้าเขาบนกับแมทธิวตอนแมทธิวเอ่อ
ขับ
ครับโอ้โห โอ้
<laughs>
โห
อเล็กเขายังเงียบนะกับพ่อเวลาพ่อดุอเล็กอะอเล็กจะเงียบเพราะถ้าอเล็กเขาจะโกรธยากไงตัวเองนะโกรธง่ายนี่ตีกันแท้ๆสองคนดิ
อืม Jeg skal ikke la han sin for meg.
Kan inte,
Aldri.
we can, it's, I think
No.
เอ้ย
it's much better me and Alex than me and Matthew, I think.
ตายเลยตายเลยคนคือคนคือกันนะพี่น้อง ทั้งนี่เป็นคนเขียดเร็วทั้งพุ่นก็เป็นคนเขียดเร็วแต่อเล็กน่ะเป็นคนที่เขียดยากไงทุกคนอเล็กเป็นคนที่โกรธยากมากแล้วหายเร็วมาก แมทธิวเป็นคนโกรธง่ายพ่อเป็นคนโกรธง่ายตายเลยบัดนี้ตายมึงตายแท้ๆ
<laughs> What, Mama, come home one time, then no more. <laughs>
Trenger ikke, jeg kan kjøre selv.
ใช่
Yeah.
Men just เล่นเกมเยอะอยู่
อืม
รู้อยู่
รู้อยู่ว่าขับยังไงเล่นเกมเยอะ
Yeah, he, yeah, he, he try. I think he can drive the same he drew in game.
Jag lovar jag kan.
He drifting and everything. Yeah.
Jag lovar jag kan.
I say he wanted drifting. I say you have with front wheel. You cannot do that. I, I can do. <laughs>
ขับเนี่ยจ้ะ
But Alexander say now, but Papa, who are you gonna speak with now when I'm driving? You don't have to speak anymore. You have license. You don't need to speak. <laughs> Oh, I can drive now. I can do that. Oh. <laughs>
Men du får köra nu. Vill du köra kortet då? Jag måste vänta på det. Jag kommer nu. Jag kommer kapp.
But.
Ah, hej då.
ให้ล้างถ้วยต่อ <laughs> ให้ล้างถ้วยต่อกินอิ่มแล้วพี่น้องอีพ่อเพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วเด้อจ้ะพุ่นแหละกลับมาวันกลับมาวันพฤหัสพุ่นแหละพุ่นทุกคนตามเดิมจ้ะนั่นล่ะต่างคนต่างหน้าที่จ้ะทุกคนมีหน้าที่เหมือนกันหมดแต่ก็ต่างหน้าที่กันไปนะทุกคนไม่มีใครสบายกว่ากันหรือลำบากกว่ากันไม่มีใครทำมากหรือทำน้อยอ่าทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องทำ <laughs> นั่นแหละทุกคนเล็กล้างถ้วยจ้ะเดี๋ยวก็ฝากคลิปไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวพอกันไหมจ้ะสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย